ภาษาจีนยากจริงหรอ Hello 大家好欢迎来到 Pakapin Jeen ช่องนี้นะคะก็จะทำให้การเรียนภาษาจีนของคุณนะคะง่ายขึ้นแล้วก็สนุกขึ้น ถ้าอยากเรียนคำศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็ทริคดีๆนะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าภาษาจีนนั้นยากน่ากลัว คลิปนี้จะทำให้คุณอยากเรียนภาษาจีนต่อ เพราะว่าภาษาจีนนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิด เหตุผลข้อแรกเลยนะคะ ที่ทำให้ภาษาจีนนั้นง่ายมากโดยเฉพาะกับคนไทยนะคะ ก็คือโครงสร้างของประโยคนะคะ โครงสร้างหลักๆของประโยคก็คือ เอส วี โอ ประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ มีการเรียงแบบคนไทยเลยนะคะ เช่นคนไทยบอกว่าฉันชอบสุนัข ภาษาจีนก็บอกว่า我喜欢狗หรือถ้าจะบอกว่าไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบก็สามารถพูดได้ว่า不喜欢ไม่ชอบตรงตัวเลยค่ะ เหตุผลข้อที่สองคือกริยาของจีนนะคะ จะไม่เปลี่ยนไปตามประธานหรือกาลเวลาเลยค่ะ เช่น我吃饭我吃饭ฉันกินข้าว他吃饭เขากินข้าว他们吃饭พวกเขากินข้าว ก็ยังคงเป็นชื่อตัวเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ หรือเวลาเปลี่ยนก็ตาม เช่น昨天我去学校เมื่อวานฉันไปโรงเรียน明天我去学校พรุ่งนี้ฉันไปโรงเรียนก็ยังคงเป็น去คำเดิมนะคะ สามนะคะ คือคำนามไม่เปลี่ยนรูปค่ะ เช่น 苹果นะคะ 苹果คือแอปเปิล แอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ เราก็ใช้คำว่า苹果แอปเปิลสอง สาม สี่ ห้า ลูก เราก็ใช้คำว่า苹果เหมือนกัน แต่ว่าเราจะใช้คำระบุจำนวนไว้ข้างหน้า เช่น一个苹果两个苹果三个苹果ข้อที่สี่นะคะ ที่ทำให้ภาษาจีนนั้นง่ายในการเรียนนะคะ ก็คือพินอินค่ะ พินอินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะสำหรับคนที่เริ่มเรียนภาษาจีน คุณสามารถเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ และประโยคต่างๆนะคะ ผ่านทางการเรียนพินอินได้เลยค่ะ ถ้าเราเรียนการออกเสียงที่ถูกต้องของพินอินได้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยเรียนภาษาจีนได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใช้ภาษาจีนได้อย่างถูกต้องเหมือนกับเจ้าของภาษามากขึ้นค่ะ ทั้งนี้ไม่ได้บอกว่าพินอินอย่างเดียวก็พอนะคะ เราควรที่จะเรียนพินอินควบคู่ไปกับตัวอักษรจีน ห้านะคะ คือตัวอักษรจีนนะคะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าตัวอักษรจีนมันยึกยือยึกยือแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ตรงไหนไปจบที่ตรงไหนใช่ไหมคะ แล้วก็แบบแบ่งไม่ออกเลยว่าตัวไหนเป็นตัวไหน เช่นกอไก่สระอาอยู่ตรงไหน ไม้โทอยู่ตรงไหน แต่จริงๆแล้วนะคะ ภาษาจีนตัวอักษรภาษาจีนเนี่ยเขาจะมี รูปแบบในการเขียนอยู่นะคะ ซึ่งจัดแบ่งออกเป็นตารางแบบนี้เลย ซึ่งถ้าทุกคนสนใจนะคะ สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ จะทำให้ทุกคนนะคะ แยกออกว่าภาษาจีนเนี่ยมันมีกี่ส่วนกี่ส่วน ตัวอักษรเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่ช่องนะคะ จะทำให้เราเนี่ยจดจำตัวอักษรจีนได้ง่ายขึ้นค่ะ อย่างเช่นคำว่าทานะคะ ทาที่แปลว่าเขานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองช่องแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าการจำภาษาจีนอาจจะไม่ต้องจำเป็นรูปภาพหรือรูปวาดเสมอไปนะคะ แต่ให้จำแบบมีกฎนะคะ ก็จะทำให้เขียนง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่หกนะคะ คือภาษาจีนเนี่ยมีคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะมาก ซึ่งภาษาไทยก็เหมือนกันนะคะ และคำทับศัพท์พวกนี้นะคะ ก็เป็นประโยชน์มากๆนะคะ ในการเรียนภาษาจีน เพราะว่าเขาจะมีเสียงนะคะที่คล้ายกับภาษาอังกฤษ ทำให้ตอนเรียนเนี่ยเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นคำศัพท์ที่เราคุ้นเคย แล้วก็จำง่ายขึ้นนะคะ เช่นคำว่ากาแฟ กาแฟในภาษาจีนนะคะ ก็อ่านว่าคาเฟ่ คาเฟ่ ก็เหมือนกับ coffee ในภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีเฉียวเคอรี่ ช็อกโกแลต ชาฟา โซฟา ไมตั้งเหลา แมคโดนัลล์ แบบนี้นะคะ ซึ่งการเรียนด้วยคำทับศัพท์ตัวนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่เริ่มเรียนมากๆเลย เพราะว่าจะทำให้จำง่ายขึ้น ออกเสียงง่ายขึ้น แล้วก็เพิ่มคลังคำศัพท์ได้แบบชิลๆเลยค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อสุดท้ายคือภาษาจีนมีอยู่ทุกที่เลยค่ะ โดยเฉพาะในประเทศไทยของเรานะคะ ยิ่งในกรุงเทพนะคะ ก็คือป้ายทุกป้ายเมนู ทุกเมนูทุกร้านนะคะ เป็นภาษาจีนหมดเลย ทุกคนจะสังเกตเห็น และตอนนี้นะคะ ในต่างจังหวัดเองก็เป็นภาษาจีนด้วยเหมือนกันค่ะ ด้วยสภาพแวดล้อมแบบนี้นะคะ ที่มีแต่ภาษาจีนรายล้อมรอบตัวเราเนี่ย ทำให้เราเนี่ยเรียนภาษาจีนได้ง่ายขึ้น แม้แต่คนที่อยากเรียนภาษาจีนกับคนจริงๆนะคะ ก็สามารถหาเพื่อนคนจีนได้ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาก็เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเยอะมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมภาษาจีนนะคะ ไม่ได้ยากเลยสำหรับคนที่อยากจะเรียนนะคะ ก็เริ่มได้เลยค่ะ สำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่แล้วท้อนะคะ ก็อยากให้ลองหาวิธีการเรียนที่มันถูกต้องนะคะ เช่นอาจจะเริ่มเรียนจากพินอินนะคะ ไม่ต้องฝืนตัวเองเรียนสิ่งยากๆนะคะ เพราะว่าภาษาจีนจริงๆแล้วมันง่ายมากเลยค่ะ ทั้งแกรมมา การออกเสียงก็คล้ายกับคนไทยด้วยค่ะ今天的视频就到这里啦，如果你觉得有帮助，记得点赞、留言、分享给朋友哦。我们下个视频见，拜拜。